สัมพันธ์ชายข้างกายอ้นสราวุธ รับอยู่กินเกินครึ่งชีวิต สัมพันธ์ชายข้างกายอ้นวราวุธ รับอยู่กินเกินครึ่งชีวิต อีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบ นั่นคืออ้นสราวุธมาศทอง ปัจจุบันอายุ 45 ปี เกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พศ 2519 เป็นนักแสดงชาวไทย ครึ่งไทยฝรั่งเศส จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ทั้งนี้ก่อนหน้านี้เป็นที่น่าจับตา เมื่อมีหลายคนสงสัยในความสัมพันธ์ของอ้นสราวุธมาศทอง กับชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เจ้าตัวมักจะลงรูปด้วยกันบ่อยๆ ว่าเป็นแฟนของนักแสดงหนุ่มใช่หรือไม่ ล่าสุดอ้นสราวุธได้มาพร้อมกับโอมสิริกิตปัญญาเกิด หนุ่มข้างกายแถลงข่าวที่สตูดิโอ เกี่ยวกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า และเคลียร์เรื่องที่ทุกคนสงสัย ให้ได้ถึงบางอ้อไปพร้อมกันว่า เป็นน้องชายไม่ได้เป็นแฟนนะฮะ หลายคนคิดว่าเป็นแฟนกัน เป็นคู่ขาพี่อ้น ก็จะมาบอกว่าพี่อ้นแซบเนอะ ได้เป็นแฟน ไม่ผมเป็นน้องไม่ได้เป็นแฟน ด้านอ้นเองก็เสริมว่าจบนะเป็นน้อง จริงๆเรียกเป็นลูกก็ได้ มีคนถามมา เพราะว่าไปเที่ยวด้วยกันมาไปกับครอบครัว แล้วก็นอนกับน้องแบบนี้วงเล็บเอียงไปซบ ถ่ายรูปกัน คือบ้านเราเลี้ยงกันแบบนี้ ตอนเล็กๆเราโตมาเรารักกัน เอาจริงๆแม่เขาเป็นคนที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่ 3 เดือน เพราะว่าผมไม่มีพ่อแม่ แม่เขาก็เหมือนแม่ผม คนที่เลี้ยงผมคือแม่เขาและคุณย่า พอแม่เขามีครอบครัวมีลูก ผมก็เลี้ยงเขาตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้ นี่ก็เหมือนลูก เรียกลูกก็ได้ เคลียร์เรื่องความสัมพันธ์นะครับ เราเป็นพี่น้องกัน เรียกได้ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ ส่วนเรื่องความกังวลว่าใครจะเข้าใจผิดไหม อ้นบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรอยู่แล้ว ถ้าเราจะเลี้ยงหมาพันทางแล้วมีคนมาทักบอกไม่เลี้ยงหมาพันธุ์แพงๆ มันเป็นเรื่องของเรา ไม่ใช่เรื่องของเขา เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เรามีชีวิตของเรา มีครอบครัว การงานที่เราต้องเหนื่อยมาก ผมจะตามใจแต่แฟนๆที่เขาตามจริงๆ ที่รักและแคร์เรา ผมให้ความเป็นเพื่อนพี่น้องกับแฟนๆของผม ไม่ได้นำเสนอความเป็นดาราของฉัน เพราะมันเป็นเรื่องฉาบฉวย ทุกคนเห็นผมมานานแค่ไหน แต่วงการบันเทิงมีเสน่ห์สิ่งเดียวคืองานศิลปะเท่านั้น วิถีของวงการบันเทิงต่างๆ ผมไม่แฮปปี้เลย ผมอยากมาทำงานให้เสร็จแล้วกลับบ้าน